ตายเลย
ช้อนมาช้อนมาช้อนช้อนมา
นี่ตัวแรก ย่า อ๋อฮะ อันนี้ นี่ตัวพ่อมาแล้วได้แต่ลูก อ๋อฮะ ก่อนกลับบ้าน โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ๋อ ใสสวย ตัวใหญ่หนึ่งตัว ตัวเล็กตัวหนึ่งตัวเล็กสอง
เอาเอาข้าวสามแดงสามกล่องครับกล่องอะไรครับ
หาซื้อกับข้าววันนี้ ก่อนลงเรือ
ครับผมสามกล่อง
สามกล่องครับ
สี่สามสิบสอง
ยี่สิบ
แล้วตอนเช้ากินอะไรเงี้ย
อันไหน
เช้าอ่ะกินข้าวกินอะไรป่ะ กินป่ะ
ก็ในรถหรือซื้อไก่ไป
อ่ะเอาไปให้
ซื้อไปละนั่นน่ะข้าวเหนียวไหมเป็นถุงอะ
เออเออไม่ได้
สามห่อ
นี่เอาไป
ถือป่ะ
ไปสองพอแล้ว
กินป่ะล่ะ
มีมีมีอยู่แล้วไง
อ๋อ
อันนั้นปลาไปเลยร้อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยโอนให้นี่
อันนี้เป็นหมูเหรอครับ เอาหมูสับสองถุง ครับผม โอเค นี่ครับ ครับ นี่ก็มาลงเรือครับที่แสมสาร ลงมาไต่ต้นนี่มาสามคนครับ นี่ก็กำลังเตรียมตัวเก็บของขึ้นเรืออยู่ ไปเดี๋ยวเราไป ชมภาพบนเรือเลยนะครับ เฮ้ยกระดอง กระดองตาย อืม อืม มาแล้ว แรกน้องกัน ตัวแรกนะครับ
ที่สองแล้ว
เอ้ย
ไปนะ
สายใหญ่เลย
อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว
อ่ะพี่ช้อนหน่อยช้อนหน่อย
ยัง
เออ ระวังพุ่งนะ นั่นไง จับโยนให้ให้น้องถ่ายรูปเอ้ยระวังไฟคัน
ปล่อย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 สาย
ไฟสายไปไหนเฮ้ย
จะหลุดติดแบบนี้
อ่าเอาตะข่ายอ่อน ว้าวสายสวยเลยลมแรงๆ อ่า
ใช้พออิ่มฮะ
โอเค แล้วตัวแรก
นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยตัวใหญ่ไว้ตัวเฮ้ยหลุดโอ้ย
ตัวแรก เฮ้ย โอ้ย
เหมือนมันตามเลย
หลุดขาดนะดิ
ไฮไลท์หนวดขาด อุ้ยไซส์ใหญ่ด้วย
ตัวสวยนะน่ะ
เก็บไปเถอะ
อืม โอ้ยเสียดายตัวนี้แดกแม่งเลย
อร่อย
อร่อยไหม <laughs> หวานเจี๊ยบ
เหมือนไส้แม่งเหมือนไส้แม่ง
อุ้ยแต่ตัวใหญ่เลยเนี่ยหนวดขนาดนี้
กินแม่งเลย ใช่เหมือนมันตามนะแล้ว
อืมแล้วมันตึกอีกทีกันนะ
ไม่ไฮไลน์เวลากินต้องนี่ครับต้องเล่นมัน ดึงดึงอย่างเดียวไม่ได้ดึงเดี๋ยวหลุดเวลามันดึงเราเราก็ต้องปล่อยให้มันดึงรูดมือไปปึ๊ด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 อย่างเงี้ย
อืมใช่ ต้องกระชาก โอ้ย ก็อยู่แค่นี้เองอะดิ
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่หนวดขนาดนี้ เสียดาย
ดึงคันก็ไม่ติด
มันเนี่ยแบบ
มันน่าจะกินกัน
มัน ตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วมันก็เหมือนมันตามมาเว้ยแล้วเอ๊ะอยู่ปะวะ
มันจับยิงหนวดไงทีแรก
แต่มันเหมือนคัน
โอ้
โอ้โหนี่โดนคู่
โห หัวเรือท้ายเรือทำอะไรเนี่ย
เหมือนมาเก็บหมึกให้เขาอ่ะ หัวเรือท้ายเรือ ยกเลย นั่นแหละยกให้ไปเลย
ความนี่เลย โอ้ยตะกี้จะตะเกียบตะเกียบแล้วพี่
นิดเดียวเอง
โลแข็งไว้หน่อย
หัวเรือท้ายเรือนั่งกันนิ่งเลย
นี่เป็นเพื่อนนั้นหน่อยวะ
ตัวแรกครับตัวแรกโอ้ยตัวแรกครึ่งวัน มาแล้ว
แม่งหนวดขาด
หมึกน้อย
ปึ๊บไปเลยอ่ะ
แวบ นี่ ตัวแรก
น้อยต้องโดดน้ำแล้วเว้ย
ย่า
ยืดยืดคันมายืดยืดคันมายืดคันมาเออ
ต้องโดดน้ำแล้วเว้ย
ต้องโดดแล้ววันนี้รอดแล้วรอดแล้วรอดแห้วแล้ว นี่มากับ
หนวดขาดเฉย ไซส์เดียวเลย
ไหนกัน
ทำเลย
โอ้ยอันอันอันอะไรเนี่ยน้ำดำเหรอ
อันนั้นอะไรน่ะ
<laughs> ตัวที่สองมาอีกแล้ว <laughs> ติดติดกันเลย มาแล้วสายเท่ากันเลยครับ โอ้ย
โอ้ย mini heart
mini heart <laughs> mini หมึกอันนี้
เฮ้ยจะซื้อจากซื้อ
ฮะ
ไปแต่ก็ได้อยู่
อ๋อ เออ อย่าเขย่าอย่าเขย่า ตัวที่สองครับ ตามมาติดติด
ทำไมเราเงียบ
ตายเลย
ถอนมาถอนมาถอนมา
ไหนแล้ววะเนี่ย
อืม
สีขาว
สีนี้เข้ามาจริงอ่ะสีขาวอ่ะ มายัง
ขาวปุ๊บขาวปุ๊บ
เปลี่ยนปุ๊บเอาเลย สีนี้
มันมีอีกไม่ใช่เหรอพี่เอาใหม่เลยพี่
ฮะ
กำลังจะเปลี่ยนกลับช็อตใหม่
ค่อยๆยก ค่อยๆค่อยๆอายก เรียบร้อย
แม่งหลุดเฉยเลยเชี่ยตึง ปุ๊บเลยอ่ะ
ปล่อยแม่งไหล
อยู่วะ
รู้แล้วครับ
โลเจ็ดนะ
ไม่ได้
อืมตัวนี้
โลเจ็ด
ตึงๆหน่อย
ไม่ของมันวะ พอหย่อนปั๊บสายไม่นั้นตึงแม่งกระชากปื๊ดอีก
เช็ค อ๋อได้เลย โยนข้างหลังเลยพี่ ข้างหลังเลย มาเว้ยสีส้มเว้ย สีส้มใส่หมวก
แม่งกระชากสามทียังไม่
อ่ะ
ใจร้าย
ดูดิ
เฮ้ย ขี้หมึกเนี่ย
นี่อะไรเข้ามาเนี่ย
ที่มืออะไรอะขยะ
ไอ้นี่อะดิไอ้
ขยะไอสาหร่ายอ่ะ
สาหร่ายพี่
เมือกเมือก เลย ใช่
อ๋อหมึกช็อตครับตอนนี้จังหวะนี้หมึกช็อต
อ๋อ โอเคโอเค
อืม หวานเจี๊ยบ ตัวหนึ่งครับ อืม ไหนนะ ยอด หวานเจี๊ยบ อืม
นี่แหละตั้งคันรอแล้ว
อืมดึงตุ้ง
ยังไม่ทันอ่ะ
เอาเสียงหวานเลยอะ
ดึงตึ้งครับสับเลยอะ
ตั้งคันรอยังไม่ทันอ่ะ ไวจริง
กำลังสวย มาเลยครับ หมึกตอนเย็น ว้าว
เศรษฐกิจนะเว้ย
ไซส์นี้
โอ๊ยเหี้ย มาจับอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้แล้วมาจับตอน ที่แม่งจะถึงด้วย
ตามมา
โดนเนาะ
โดนไม่ตรงเนี้ย
ตามมา
เอาแล้วได้เปล่า
โอ้แล้ว มือติด อืมไปแล้ว
ยังจับตึก
นี่คัน ปากกาชุดนะ
เฮ้ย เฮ้ยคามือเลย
มาแล้ว
หมึกตอนเย็น
กำลังเพลินๆอยู่เลย
โอ้โห
สามเมตร
สองหนวดสองหนวด
สองหนวดเลยยิงคู่เลย ครับ
มันเงียบอยู่ดีนะ
อืม
เดี๋ยว
มันก็อยู่แถวนี้แหละ ไปโดนตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่มาแล้ว
น่าจะเข้าชบาแหละ
กระดอง ใช่ไหมเอ่ย
เออเขาไม่รู้ ปักให้เลย
อุ้ยมีตัวนี้มีไซส์แล้วเนี่ย
ได้ได้อยู่ประมาณขีดครึ่ง
ยังไม่ขึ้นน้ำเลย
อืม มายัง
เนี่ย กระดองเนี่ย
นี่ น่าจะกระดอง
กระดองกระดอง
มีไซส์อยู่ตัวนี้
ดูแม่งเอียงออก จาน
<laughs>
ไปสวิงแล้วเอียงออกเลยนะ
นี่ตัวพ่อมาแล้วได้แต่ลูก อ๋อฮะ ก่อนกลับบ้าน โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ๋อ ใสสวย มันไม่มีคู่ตามมันเนาะอย่างงี้เนาะ นี่ถ่ายถ่ายถ่าย
แม่งจะพ่น
อืมอืมอืม ครับ เอ้ยเต็มเต็ม ถ่ายรูปหน่อยถ่ายปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง มันจะพ่นน้ำ
นี่เดี๋ยวมันหมดแล้ว
เรียกเข้าจริงแล้วเนี่ย
ทำไมไม่มีคู่วะ ผลงานวันนี้ครับกับ ไต่ต้น มีกระดองตัวใหญ่หนึ่งตัว ตัวเล็กตัวหนึ่งตัวเล็กสองตัว
ไปย่างเชียร์สามสิบสี่แต้ม
ไต่ต้นนะครับ ยอดเลยครับ
หายากครับวันนี้
มายากวันนี้ <laughs> ยากมากครับ
ยากด้วย
โคตรเก่งเลยอะวันนี้
โอเค